ที่เนี่ย เหตุการณ์บ้านโป่งปุ้นเมื่อวันที่ 2วันที่ 3มันลงวันที่ 2แล้วเมื่อวันที่ 3เขามาเคลียร์ทางค่ะ
เนี่ยเขามุดต้นมันได้
อันขอนนี้มันขวางทางหรือมันอยู่ซะนี่
โอ้ ขวางแล้วเขาดัน
มันเขางึดจังเนี่ยมันมาแล้วสิได้ยาวไม่ยาวเนาะ
ภูเขาสุขอนลงมาจากเขานี่ดูที่นี่
อืม
บ่หักซะมันเนาะ
รถไถถูตั้งหลายคันสองสามคัน
ทางที่แม่ใช้เดินจงกรมเลยเนี่ย มาหาต้นมะม่วงใหญ่เนี่ย
แล้วก็งึด
โอ้ปอกเปลือกเบิดเลย
ไม้แดง
ดูแรงน้ำสิเนี่ยแรงพระแม่คงคาน่ะ ยิ่งใหญ่แค่ไหนอ่ะมวลน้ำ สู้ขอนลงมาจากภูเขาใหญ่นู่นคิดดูนู่นนู่นกลึงกังลางกลึงกังลางขึ้นมาน่ะ โอ้อยากเบิ่งตอนเพิ่นกิ่งลงมา
มาเฮ็ดตอนนั้นทุกคนทางลูกมาเห็นลูกแบบ เห็นแล้วทีนี้ ถึงที่น้ำ
ดูขี้เหอะเนี่ย
ข้าวตัวขามที่นี่
ดูขี้ตมเนี่ย
เนี่ยน้ำค้า
เหม็นเน่าแล้วเนี่ย ขนาดถมเมื่อวานวันนี้เหม็นเน่าแล้วเนี่ยเหม็นเน่าขี้ตม เมื่อวานน้ำก็จะเป็นสีเนี้ยเนาะวันก่อนนะเนาะ
โอ้ยจะเป็นที่แม่แดงแล้วก็เป็นที่โคนแล้ว
โอ้ยตรงนี้คนนี้ คุณตรงนี้เจ้าค่ะ
แดง
เมื่อวานเป็นขี้โคลนเหรอ
เจ้าค่ะ ท่านอย่าพูดกันเพราะว่ามีแต่ขี้เลน
ที่โคนนั่นแล้วดูไหม มันปนกันหมดแล้วน้องแม่น้ำกับดินน่ะ
ขี้เลนพวกนี้ก็เป็นน้ำ
แล้วมาพอน้ำแห้งก็ตก หมุนวางนี้ก็เยี่ยมถึงแล้วของเจ๊
เรียบยัง
เกือบเหยียบตะบงตัวบักใหญ่
จริงอ่ะ
น่าจะแข็งลงๆนี่ฮะ
พุ่นน่ะขี้ตม
โอ้ยแม่น้ำนี่กัดเด้อ
พุ่นน่ะเบิ่งขี้ตมพุ่น
น้ำ
ขี้ตมทำถม พอดีละปีหน้าสับปะรดงามนี่ปลูกซะนี่ ปลูกมะฟักใส่น่ะ มันลงมาจากภูที่ไปเก็บผักหวาน
เพิ่นว่าข้างทางมันหกไหวให้เพิ่นก็เลยนั่นให้
สะอาด
เออ เพิ่นก็เลยกวาดให้
เบิดเลยอ่ะ
รถผ่านไม่ได้มันชี้เข้ามาถึง
ใต้ต้นมะม่วงน่ะ
ไม้ใหญ่นะมัน
น่ะต้นมะม่วงกระสอน่ะยายแก้ว
ไม่ใหญ่เลยตอนแค่กันเลย
เบิดเลย น้ำมาวันที่ 2นั่นหูลงมาจากภูใหญ่โน่นเป็นทางอุลูดอุลูดลงมาเลย พุ่นพุ่นอีกคลองหนึ่ง
โอ้นี่คุณแม่
พุ่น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  หูไปใส่บัดนี้หูไปใส่ หูไปใส่บัดนี้นะ
คลองข้างๆ
เนี่ยคลองตรงนี้ตรงนี้แล้วมันก็เป็นร่องอีกฝั่งไกลอะ
พุ่นค้อนใหม่
ใหญ่หน้าอย่างวะ
โอ้ ต้นบักใหญ่ข้างใต้ต้นมะม่วง
นั่นนะ
ต้นมะม่วงก็จะไปต้นไก่ในย่ำหลงก็
โอ้โห นี่เขามาเกตไถออกจากทางนะ
แม่ไม่ใช่ลงก่อนนะ
มันฮะ
ลุงม่วงลงแม่บ่ลง
ลูกบอกมะม่วงคุณแม่ว่าใช่ลง
เพิ่นรู้ว่าแม่มากินมะม่วงต้นเนี้ย
ต้นไม้บักใหญ่นี่
เต็มเลย
เหรอ ก็ถือว่า ช่วงนี้ช่วงนี้
เบิดเลยนะปีกไปตรงนั้นนำนะ ต้นมะม่วงก็สอนเนี่ย
ใครก็ไม่ชอบ
ดูขอนใหญ่เบ้อเร่อเลยในใต้ หุมาใส่ต้นมะม่วง ดีแต่ว่าสะพานไม่ขาด ไล่สับปะรดหมุนแอบแฮบอัพฮับเลยพุ่นนะ
อะไร
นะที่ชอบมันดูมันกรอบกรอบเลยนะ
ไม้เขายู่มาแต่ป่านะเนี่ย พอดินสไลด์แล้วต้นไม้มันก็หักมันก็โค่นน้ำก็ทะลักลงมา
โอ้โหคุณแม่ดูข้างล่าง
แม่ก็ ดูต้นนี้ก็ต้นใหญ่เจ้าค่ะเนี่ยสองต้นเรียงกัน
ตัวดูข้างล่างตัว
นะ
โอ้โห
โอ้มันลอดสะพานบ่ได้ดู
โอ้
ว่ามันลอดไม้มันลอดสะพานบ่ได้มันก็เลยแยกทาง
ดอยค่ะได้อยู่ทอนใหญ่เนาะ
โอ้โหนะมีแต่ต้นยาวๆ
โอ้
เก็บมะม่วงไว้ให้กิน
สมควรอยู่หรือเนี่ยมะม่วงยังอยู่เอ้า
เนาะวนาเซียเนาะ
เทวดาเพิ่นว่ามะม่วงแม่มาเก็บกิน
มะม่วงคุณแม่
กลางให้พอบิ๊กเพื่อใส่ย้อยสมุได
พุ่น ดีนะนี่ทางนี้ไม่ขาดนะ ดีนะทางไม่ขาดนี่
เจ้าค่ะเขาทำทางดีจังแต่ยังว่า สองชั้นสามชั้น
ดูสิขอนไม้กระลึงกลางลางคุณนะ โหถ้ายู่เขาไปฮอดดอยนี่บ่จืดเลยตรงที่จอดรถนะ อันนี้ไปอยู่ตรงไร่พระศาสตร์กึกเลยเบรกจืดอยู่นั่น
เนี่ยก็ไม้มันมาอย่างนี้แล้วดินมันก็ตันแล้วว่าขยะก็ตันมันก็ป่าขึ้นบนนี้พอมันซุขยะไปมันก็ลุก
โอ้ยไปจะหาเพื่อ
มันมาจากไหนนักหนานี่ไม้เนี่ย
อืม
โอ้โห
แล้วทางน้ำมาทางไหนอ่ะเนี่ย
น้ำกับสถานนะน้องเมย์
คุณนะ คุณ
ไม้
ไม่ถ้ามาทางนี้สับปะรดมันก็ต้องเป็นทางสิ
เนี่ย นะมันมาในน้องนู่นนะตรงนี้คุณแม่
แยกสะพานเนี่ยคุณแม่มันไม่สามารถลอดสะพานไปได้ไม้น่ะ
โอ้มันมากับห้วย พุน่ะขอนมักใหญ่เลย
เนี่ยเขาก็เห็นไหมนะเนี่ยที่ดินเขาทุลงไปพุ่นนะ
มันก็เป็นที่ดินสภาพนี่แล้ว ที่เลนเป็นที่เลนสภาพนี้
โอ้ย
มากันก็ได้เมื่อวาน
โอ้ยเสียดายเนาะเมื่อวานไม่ได้ออกมาเบิ่งนะเอาขนมเอาอาหารมาให้พวกเคลียร์ทางกินน้ำ
ลูกก็ไม่รู้คุณแม่
รู้ไหมต้นไม้แต่ละต้นมีแต่ปอกเปลือกทั้งนั้นเลยนะ
ยังรู้อยู่คุณแม่เห็นจัง อาจจะงดจัง
เปลี่ยนเส้นห้วยเฉยเลยบัดนี้ นี่ได้ห้วยอีกห้วยหนึ่งแล้วเนี่ย
ให้เขาบิ๊ก
นี่ให้เขาบิดนะน้องเมย์ นี่ให้เขาเก๋
ถ้าคือปีนั้นเขาอยู่ในป่าน่ะมนแอบแฮบแล้วเนาะ
เอาแม่ผู้ใดสร้างบ้านมาลากเอาไปไหมน่ะ
เขาเอาไปเฮ็ดบ้านน้องขุมเขาเอาน้ำไล่ไปเฮ็ด ตายกันไปยุบมายังนี่นะ
นั่น
ไม่น้ำไล่นะไปเฮ็ดวัดนะ ผู้ใหญ่เอาแล้วก็บ่ให้เอา
บ่ให้เอาติ
เพราะว่าบ้านน้องขุมเขาเอามาแล้วมันตายไล่ฮะ
งั้นแม่ชีจะขอผู้ใหญ่เด้อ โอ้ยนั่นบ่พากันมาศีลออกที่นี่งาใหม่หุ่มๆนี่ ปาด
ต้องให้กรมทางมาก่อนน้องเมย์
โอ้มันก็พักแล้วค้างอยู่ในป่านะก็มันสไลด์ลงมาเนาะ โอ
ก็งดจังว่ามันมาได้แค่ไหนเลย
้
มีงึดเนี่ยนะ
ไก่ต้องมาหมานะ
เขาบ้านห้วยมุ่นนั้นไปถามบ้านเจ็ดก่อนที่ว่าน้ำจะมานะ บ้านเจ็ดนะบย่านตายกันหรือว่าบอกบย่านภูเขาสไลด์มาหรือน่ะ
โอ้
โอ้ยเต็มบล็อกเลยคุณแม่
อุ้ยมันรอดไปแล้วนี่บักหลายนึง
โอ้
ดูสิไม้ลอดใต้สะพานเนี่ย
ท่อนใหญ่ๆนะ
อันนี้มาท่อนแรกเดี๋ยวนี้เนาะ
ท่อนใหญ่ๆ
แสดงว่าน้ำแรงจนสุดไม้ลอดใต้สะพานได้นี่
เด้อคันเด้อ
หัวไม้นั่นกุกกันหินบ่
เรา
เบิ่งฟังที่นี่น้องแม่
โอ้มันพร้อมปิดคลองแล้วเนาะน้ำถึงไปงู้น
ดีตัวมันบ่งัดสะพานพังนี่เอา ปะโท จบซ้ำนี่เลยบัดนี้
จบตรงนี้
จบซ้ำนี่เลยบัดนี้
โอ้โทษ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 
มาอัดอยู่นี่เบิดนี่ว่า
ได้เส้นทางใหม่โดยไม่ต้องจ้างเลย
แม่บิ๊กแม่ค่อยหาไป ค่อยหาไปแม่ค่อยหาไป
เอาแอดไปนะ
เอาแล้วตินะ
ยางขึ้นซ้อมมาเอาบ้านผมพูดให้น้ำทะลุ ฟังคลิปไป
โอ้แล้วเขาจะเอาออกได้จังไดเนี่ย
กรมทางมาเขาเอาออกได้อยู่คุณแม่ ต้องเคลียร์หมดแหละตั้งหลายป่ามาช่วย
เมืองที่มันตั้งขึ้นก็โดเลยนี่มันงัดกันขึ้น
มันตั้งป้ายตั้งมา
โอ้
อ่ะพ่อปอมาจับคลิปให้แน่
เนาะ
จับเวิร์นไปจับจีบห้องนึงแล้วก็เวิร์นไปแล้วก็ไปอยู่ตรงกลาง วิธีถ่ายภาพนะ
โอ้ใครลอยน้ำไปมันซ้ำพอ